ระดับความสว่างมันไม่ได้เห็นบ้างเมื่อเหมือนศูนย์สี่ตลับทองสวัสดีคุชชั่นสีเข้มที่สุดที่เต้ได้ลองในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผิวแทนรอดไม่รอดปะตามมา เริ่มที่ตลับชมพูก่อน โอ้ยเยอะอะอันนี้เป็น บี เอ็น บี ศูนย์หนึ่ง อันนี้คือเป็นคุชชั่นเนื้อ matte กลิ่นหอมโทนเกาหลี ดีซีเต้ใช้แล้วรอดเป็น ที เอ็น หนึ่ง ของ บี เอ็น บี นี่ซ้ำคือติดทนคุมมันผิว matte ไปต่อ ต่อไปเป็นมิเล่ อันนี้สีค่อนข้างขาว ไม่ได้ไปต่อ เป็นผิว matte matte นะอันเนี้ยไม่ได้ไปต่อภาษี ต่อไปก็จะเป็น dupe สองอันนี้แต่ว่าสองตัวเนี้ยเหมือนกันมอริสกามันแบบมันเป็นผิว dewy ที่สวยอะจะได้ประมาณนี้บนผิวเต้ แดดแล้วก็เป็น dupe กับโซวาซูเป็นแอลลี่เหมือนกันแอลลี่เต้ก็ใช้แอลลี่อะผิวสวยเหมือนโซวาซูเลยเออผิวสวยเหมือนเมอริสกาเลยแต่สีที่เต้ใช้แอบสว่างไปนิดนึงนี่ ไม่พูดสีนะ เพราะว่าทุกตัวคือเข้มสุดหมดของทุกแบบอี นี่ก็จะประมาณนี้นะ เยอะไปหมด ก็จะเป็น Happy Sunday นะทุกคน เต้ได้ลองสองสีเลยสองสีลองสุดท้ายอะเต้รู้สึกว่าเนื้อมันหนานะ เต้ใช้ได้ทั้งสองสีเลยคือมีสีศูนย์สี่กับศูนย์ห้า ตรงนี้แล้วกัน จริงๆแล้วว่า ศูนย์ห้า ก็เข้มไป ศูนย์สี่ ก็สว่างไป มันก็เลยงงๆ แล้วก็เนื้อค่อนข้างหนาไปนิดนึง อาจจะไม่ได้ไปต่อนะ แต่ว่าโดยรวมคือทำสีผิวมาผิวแทนใช้ได้รอดไม่เทานะทุกคน ติดทนคุมมันกันน้ำกันเหงื่อก็ไปลอง ต่อไปเป็นลาการ์ดก็คือได้ลองทั้งสองสีแต่ไม่แน่ใจว่าจะเหลือสวอตหรือเปล่าเป็นสีเบอร์สามกับเบอร์สี่ส่วนตัวคือชอบสี่แต่จริงๆแล้วคือต้องใช้สามเพราะว่ามันแบบมันก็เข้มแล้วอะหน้าแก้มมาแอด นี่ โอ้แทบจะกลืนไปเลยไปซูมดูเองอะทุกคน อันนี้เป็นของลากาติดทนไม่คุมมันสำหรับแบบผิว glass skin แบบผิวกระจก ผิวลูกพระเจ้าอะไรเงี้ย ลากาเท่านั้นเป็นที่สุดแห่งปีของเต้ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เขาเลิกผลิตไปไปพัฒนาสูตรเดี๋ยวกลับมาแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตแล้วมารีวิวกันอีกทีนึงดรพงษ์ตัวนี้เป็นคุชชั่นที่สุดแห่งปีเหมือนกัน บอกเลยว่าใครมีปัญหาเรื่องสิวในดรพงษ์มาเลยพงษ์เนาะแอด สีที่เต้ใช้ได้จะเป็นประมาณนี้ มันแอบดูขาวนะ แต่พอเกลี่ยๆแล้วแบบกลืน มีปัญหาเรื่องสิวไปดรพงษ์ได้เลยเพราะว่าเขามีงานวิจัยรองรับว่าไม่ก่อให้เกิดปัญหาสิวเพิ่มขึ้นติดทนกันน้ำกันเหงื่อเล่นสงกรานต์แล้วก็รอด ต่อไปคุชชั่นเจ้านาง อันนี้ไม่ได้ไปต่อเพราะว่ามันแอบเขียวอะสมมติเวลาเราใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วอะเออ ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่สีเขาเข้มนะ แต่พอเกลี่ยๆแล้วมันแบบมันอมเขียวนี่ก็ไม่เข้าใจเวลาทาทั้งหน้า มันจะติดเทากับไม่เทาแต่มันดันเขียว ติดทนผิว glow ฉ่ำสวยกันน้ำกันเหงื่อ แต่เขียวก็เลยพักก่อนอันนี้เบอร์เข้มสุดนะคุชชั่นน้ำแร่ ตัวนี้อยากให้ไปต่อมากเลยแต่สีแอบสว่างไปนิดนึง แต่จริงๆมันก็ใช้ได้แหละ แต่เวลาใช้แบบนานๆเข้าแล้วมันอ่ะมันสว่างเหมือนเคยสวอตไปแล้วเลยอันเนี้ยเห็นปะผิวเต้มันลงแล้วมันแบบมันบางเบามันเลยใช้ได้ไงแต่จริงๆแล้วมันติดเทานะดูในกล้องมันอาจจะดูได้แต่ผิวจริงคือแบบติดเทาคุชชั่นโจวีน่าในตำนาน อันนี้คือยังใช้ได้แล้วก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็เนื้อยังดีอยู่อ่ะเหมือนแบบเป็นคุชชั่นที่เฮ้ยออกมานานแล้วอ่ะแต่สู้แบบพี่น้องชาวคุชชั่นที่เพิ่งออกมาได้เลยนี่เห็นปะได้ใช้แล้วโคตรกลืนสีมันจะแบบเหลืองตะโกนหน่อยๆคล้ายๆเดอร่านะแต่ว่าสีสวยกว่าเดอร่ามันอมส้มกว่าเดอร่ามันจะเหลืองไปเลยแต่อันนี้มันเนี่ยเห็นปะแทนไปเลยอ่ะเข้ากับ ผิวไปเลยอ่ะ Super Mom อันนี้เป็นคุชชั่นงานผิวสวยประจำปี บอกเลยว่าทำสีมาดีมากแล้วก็เฉดสีเข้ากับคนไทย มันจะไม่ได้แทนมากแต่ดีซีเต้ใช้แล้วรอด เพราะว่ามันเป็นงานผิวอ่ะอันนี้คือสวอตให้ดู ปกปิดรอยแดงดีติดทน ไม่ได้คุมมันมากผิวไม่ได้กริบมาก แต่มันบิวได้ซูเปอร์มัมไปเป็น Skin อันนี้รีวิวใน TikTok ไปหลายรอบแล้ว Skintific สีทอง ติดทนกันน้ำกันเหงื่อ ติดทนแต่ไหล เชิญ Skintific สีทอง นี่ เอส เอ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก เต้ใช้ได้แค่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์สี่ ไม่รอดนะทุกคน ประมาณนี้เลย ติดทนกันน้ำกันเหงื่อ แต่ไหลผิวฉ่ำ glow สวย My Fav ประจำปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ไม่ fav และไม่รอดและ Skin ทองผ่านไปก็ Skin ฟ้าทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นคุชชั่นผิว matte ซึ่งบอกเลยว่า ศูนย์สี่ W กับ ศูนย์สี่ N ดีซีเต้ใช้ไม่ได้นะทุกคน ศูนย์สี่ W อ่ะเหมือนจะแตกต่างนะ แต่ว่าระดับความสว่างมันไม่ได้เห็นบ้างเมื่อเหมือน ศูนย์สี่ ตลับทอง ส่วน ศูนย์สี่ N ก็คือเต้ใช้แล้วติดเทา แต่ถ้าเรื่องผิวสวยเนี่ย ผิว matte ไม่ต้องเซตแป้งก็ได้ Skintific สีฟ้าติดทนกันน้ำกันเหงื่อเหมือนกัน ใครใช้ ศูนย์ห้าศูนย์หก ตลับทองเนี่ยสีฟ้าเธอเลิกใช้ไปได้เลย รอเขาออก ศูนย์ห้าศูนย์หก มาแล้วค่อยไปตามนะทุกคน เพราะว่าเห็นปะศูนย์สี่ ระดับความสว่างมันไม่เท่ากับ ศูนย์ห้าศูนย์หก เลย ขนาด ศูนย์สี่ ตลับทองเหมือนยังจะเข้มกว่า ศูนย์สี่ รุ่นใหม่เลย ไม่ได้ไปต่อนะจ๊ะรันผิวฉ่ำผิว glow เคยรีวิวไปแล้วชอบมากๆ สีก็สวย รุ่น glow ก็คือติดทนจริงๆ นึกว่ารุ่น matte อะสีที่ได้ใช้ได้ประมาณนี้ ต่อไปเป็นมิซูมิคุชชั่นที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ มาแรงแซงทางโค้งสุดๆ มาทีหลังเพื่อนแต่เอาคะแนนไปเลย สีมันแบบมันไม่ได้พอดีกับผิวเต้มากนะ แต่พอเกลี่ยๆแล้วอะมันกลืนไปกับผิวมันเป็นฟิลเตอร์บางๆ เคลือบผิว อืมสีที่เต้ใช้ได้จะเป็นประมาณนี้ บอกเลยไปตามติดทนกันน้ำกันเหงื่อเบลอผิวสุดๆ นี่คือที่สุดแห่งปี คุชชั่นที่สุดแห่งปีของเต้จะมี สาม ตัวด้วยกัน มีลากาสมิซูมิ แล้วก็ดรพงษ์ที่ให้ที่สุดใช้แล้วแต่อุ๊ย มีอีกอันนึงอ่ะโอ๊ยมีอีกอันนึงอ่ะ โอ๊ยเลือกโอ๊ยอัน โอ๊ยเลือกไม่ได้ เนี่ยแหละคือที่สุดแห่งปี ผิวฉ่ำผิว glow งานสิว เบลอผิว ผิว airy ผิว matte นี่ยกให้นี่เลยที่สุดแห่งปี มี ห้า ตัวด้วยกันที่เรายกให้ มีด้านผิวฉ่ำวาวสวย เป็นสิว ด้าน airy ด้านเบลอผิวฟิลเตอร์ ด้านผิว matte ครบ ห้า ตัว ปีนี้ My Favorite เยอะมาก ปกติจะเลือกตัว สอง ตัวนี่ แต่นี้มันแบบมันตามสภาพผิวเลยอะถ้าแบบเป็นสิวช่วงเป็นสิวก็คือต้องดรพงษ์เนาะ ผิวสวยผิวฉ่ำลูกพระเจ้านี่เอาไปเลย ลากาดเบลอผิวฟิลเตอร์ เอาไปเลย มิซูมิ airy บางเบานี่ เมอร์เลสกามาแรงแซงทางโค้งมาก แล้วก็ผิว matte ก็คือนี่เลยแบรนด์บิส สวัสดคุชชั่นสีเข้มครบทุกแบรนด์เท่าที่เต้เราในปี สองพันยี่สิบสี่ทุกคนแล้วไงเจอใหม่วิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย
Big, big, what, big, big, what, what, big, big, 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 what, two, what, big, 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 what, big, big, what, what, big, big, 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 what, big, what, two, big, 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 what, big.